สวัสดีครับสวัสดีครับกับรายการ Gggames TV กันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาเล่น map Dead Space กันอีกเช่นเคยซึ่งเป็น part ที่สองนะครับโอเค ความเดินตอนที่แล้ว ชอบมาจังเลยแล้วก็ผมก็มาถึงจุดนี้นะครับโอเค โอเคเพื่อไม่ให้มาเป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเลยนะ ไปกันเลย โอเค อย่าลืมโหลด texture pack มาด้วยนะครับจริงผม texture pack แต่ผมไม่โหลดตาม part หนึ่งเลยแต่ใครยังไม่ดู part หนึ่งก็ เตือนไว้นะครับอืมโอเค ซึ่งเราจะต้องไปทางนั้นนะ ไม่รู้นะจริงอุ้ย <laughs> เกือบ จบ โอเค โอ้มีประตูอีกด้านหนึ่งโอ้ยอยากลำบากเกินชีวิตนี้ อืมถ้าหล่นลงไปนี่ยังมีบันไดให้เกาะอยู่ถือว่าโชคดี อืมแต่ ด้านล่างนี่ ไม่อยากลงไปเลยนะครับ จริงเลย อู้ได้ยินเสียงเลย เสียงดังแกกแกกแกก อยากลง ผมไม่ลงเครียดลง เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบันไดนะ ขึ้นไม่ได้เผื่ออ๋อน่าจะตกแต่งเราที่จะแพ้ ที่ได้ตาย ท้ายก็ต้องลงมาอยู่ดี มีคุกกี้เยอะเอามากิน ดูเอเลี่ยนมันเขียนป้ายเป็นด้วย โอ้โหรู้เรื่องเลย รู้เรื่องเลยว่าผมควรทำ เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี เลยนะ ไปทางทางขวาใช่ไหมโอเค เดี๋ยวผมฆ่าตัวใหญ่ๆก่อนไปทางขวา เดี๋ยวทางขวาไปทางขวา ไปทางขวาไปทางขวา โอ้ไม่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 ปิดมอนปิดมอนโอ้ไม่ไม่ไม่ สวยแล้วไงสวยแล้วไง ลงลงลงผมไม่อ่านป้ายอะไรแล้ว ปิดมอนอย่างอย่างแรกเลยครับคือ มันทันไหมเนี่ยเอายังทันอยู่ครับที่จะขึ้นไปยังทันอยู่ โอเค ดาวก็ลงเหมือนเดิมนั่นแหละครับอันนี้ก็มัน เขียนไว้โอ้โห เขียนไว้ว่าเออทางนี้มั้งเออทางนี้ลงไป ลงไปก็มีซอมบี้พิกแมนจำนวนหนึ่ง อ่ะเปิดก็เปิดครับ น้ำเมานี่ ไม่ได้อะไรมากทางนี้แน่นอน โอ้ยเราจะไปแกนกลางโลกไงเนี่ย มันต้องลงแน่นอน โอ้โห ชัดเลยว่าเขาต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ลงเลยดีไหมเนี่ย อุ้ย ผมทำอะไรของผมเนี่ย เสียงเป็นเสียงตาย ดาว ว้าว ประทับใจเหรอ ประทับใจเหรอ แค่นี้ประทับใจเหรอ ใครก็มาได้ จะมาว้าวทำไม โอ้โห ไอ้ข้างบนลงมาไม่แบกแต่ไอ้นี่อ่ะ โอ้ นัดเดียวตาย อะไร ดอนจำห้ามกระโดด ทำไมกระโดด อ๋อ อย่ากระโดดอ่ะ ให้ลงแน่ๆเลย เฮ้ย มีซอมบี้กอท้องตรงนั้น อะไรอ่ะ ให้ลงเหรอ งั้นผมขอเดินรอบๆแล้วกัน ลงครับ มันให้ลง เดี๋ยว ผมยังไม่รู้เลยว่าเราต้องไปไหน เฮ้ย นี่ไงประตู ไปละครับ ไม่รออะไรละครับ โอ้ย ไม่ได้แอมหรอก ขอโชคดีกับการว่ายลาวา เอา จะให้ละ โอ้โห ทำลายห้อง control เอา โอเค มันจะให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วให้เราวิ่งหนีไป เอาละครับ กดปุ่มตรงนี้เพื่อทำลายห้องควบคุมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไปไปไปไม่อ่านป้ายแล้ว ไม่สนละ เชี่ย ตายไหมตายไหม โอ้ ผมไม่ได้อ่านป้ายอะไรเลยเมื่อกี้เนี่ย No going back ไม่มีทางกลับไป ไม่ ไม่กลับไป Episode สี่ Hell in Space นรกในอวกาศ เซฟ ไม่มีตัวอะไรนะ ไม่มืดเลย โอ้ชุดแอม อาหาร ก็แอโร่สักหน่อย ไอ้ที่เอาไปทำอะไรเนี่ย เคฟ Fuck shit เอาเก็บไว้นะกลัวมันรกเกิน แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยว episode สี่ Hell in Space นรกในอวกาศ เดี๋ยวเดี๋ยว Mission Kill the Boss ฆ่าบอส เดี๋ยว บอสเหรอ ผมขอกินอาหารก่อน โอเคตบบอสใช่ไหม โอ้ย ไหนบอส ดาวลงไป บอสข้างล่างเหรอ เฮ้ยอะไร ผมขอไม่ดูแล้วกันว่ามัน ขอไม่ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นตัวอะไร เพราะว่ามันก็มันเกิด เอา destroy button เดี๋ยวปุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อปุ่ม ประตูอะประตูเปิดที่ไหนอะประตู โอ้ระเบิด โอ้ไม่ไม่ไม่ ขึ้นไปเหรอ ตบบอสนะนับว่าตบบอสนะ ผมไปดูก็ได้ ไม่ใช่ เฮ้ระเบิดเรียบร้อย จบแล้วเหรอแมป สลาเหรอ อิสระแล้ว โอ้ จบแมปแล้วครับอือหือ อะไรเนี่ยเอามีมีไอ้นี่ต่อด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยวจริงๆมัน มันมีห้องต่อเหรอ แต่มันแตกแล้วโอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับได้จบแล้วแบบนี้โอ้ตั้งนาน ครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ diamond diamond อ้าวเฮ้ยไม่โดนแดด อ๋อเข้าใจละ